สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสามรัฐก็มาแล้วนะคะ เป็นแนวทางนะคะของวันที่ 17 กุมภาพันธ์นะคะ 2565 เนาะก็เมื่อวานนี้นะคะสามรัฐนะคะของนุชนะคะก็เข้าแต่ตัวรูดนะคะ ก็วันนี้นะก็ขอให้เข้าตัวเจาะเลยนะคะทุกคนก็ วันนี้นะคะเลขที่เจาะให้นะคะ ก็จะได้แก่เลข 23 25 29 35 57 และ 27 ค่ะสำหรับสายรูดนะคะ ตัวรูดนะคะ นุชให้รูด 3 นะคะ และก็รูด 5 นะคะ และเบิ้ลนะคะ ให้ติดเบิ้ลไว้นะคะ 33 และ 55 นะคะสำหรับแนวทางตัวเจาะก็ขอให้วันนี้เข้า 3 รัฐเลยนะคะเฮงๆ ปังๆ กันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ เลข 3 ตัวที่นุชเจาะให้นะคะ ได้แก่เลขอะไรบ้าง เลข 3 ตัวนะคะ ก็ได้แก่เลข 735 235 และ 729 นะคะ ก็เป็นแนวทางนะคะ 3 ตัวนะคะ ใครชอบเลขไหนนะคะ อย่าลืมกลับกันด้วยนะคะ เลขที่ให้นะคะนะ ถ้าชอบตัวใดตัวหนึ่งก็จับไปนำไปเล่นกันได้เลย แค่เป็นแนวทางนะคะ เลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ก็ถ้าเลขหลุดก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ แต่ ก็ยังเลขรูดก็ยังเข้านะคะนะ ยังไม่หลุดนะคะ ก็ยังไงนะคะ ใครที่เข้ามารับชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ หรือกดติดตามกันไว้ก็ได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ในการคิดเลขนะคะทำเลขดีๆนะคะ ออกมาให้ทุกคนได้รับ ชมรับฟังกันนะคะ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภตอนรับกลางคืนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ